สวัสดีครับผมโค้ชปาล์มนะครับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาโฟกัสการทำงานของมัดกล้ามเนื้ออ่าสำหรับท่า calf raise กันนะครับสำหรับท่า calf raise นะครับการทำงานของมัดกล้ามเนื้อ จะเป็นแค่ในส่วนของนะครับ น่องตรงนี้นะครับตรงนี้เลยนะครับ จะทำงานอยู่แค่จุดเดียวตรงนี้นะครับ โอเคนะครับทีนี้วิธีการวางฟอร์มเซตฟอร์มไม่ได้ยากนะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะครับ สำหรับการวางฟอร์มเซตฟอร์มก็จะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับการวางมือจะวางมือแบบไหนก็ได้แล้วแต่เราถนัดนะครับแต่ผมจะเอามาค้ำเอวไว้ประมาณนี้ ทีนี้วิธีการเล่นนะครับก็ไม่ยากแค่เขย่งขึ้นให้สุด อ่ะแค่นั้นเองแล้วก็ลงช้าๆยืนเขย่งนะครับปึ๊บ อ่ะแล้วก็ลงช้าๆโอเคเดี๋ยวดูจากมุมด้านข้างนะครับ อ่ะจะประมาณนี้ ขึ้นให้สุดเลยปึ๊บ อ่ะแล้วก็ลงช้าๆ ขึ้น แล้วก็ลงช้าๆอ่ะขึ้น อ่ะแล้วก็ลงนะครับทีนี้นะครับการโฟกัสการทำงานของมัดกล้ามเนื้อสำหรับท่า calf raise นะครับพยายามเกร็งน่องนะครับจังหวะที่เรายกตัวขึ้นนะครับพยายามเกร็งน่องให้ทำงานเยอะๆนั่นเองหรือโฟกัสนะครับการทำงานของ น่องให้มากๆนะครับทีนี้นะครับการออกแรงนะครับพยายามออกแรง ที่ปลายเท้านะครับเขย่งขึ้นมานะครับอ่ะสำหรับท่า calf raise นะครับแนะนำให้ ใส่รองเท้าผ้าใบนะครับจะได้ไม่ต้องเจ็บปลายเท้านั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวดู ปึ๊บขึ้นที่สุดเลยนะครับปึ๊บอ่ะแล้วก็ลงมาช้าๆขึ้น อ่ะแล้วก็ลงมานะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกในการยืนเขย่งแบบนี้นะครับแนะนำให้เอามือไป ดันกับผนังบ้านหรือต้นเสาก็ได้นะครับแล้วก็ เขย่งขึ้นอ่ะแล้วก็ลง แล้วก็เขย่งขึ้นแล้วก็ลง โอเคนะครับสำหรับท่า calf raise นะครับไม่ได้ยากเลย